อินทรีกับหงส์การละครั้งหนึ่งนะครับอินทรีหิวน้ำก็เจอกับหงส์ตัวหนึ่งนะครับนะเป็นหงส์ตัวผู้สง่างามนะครับนะกำลังเล่นน้ำอยู่กำลังว่ายน้ำอยู่อินทรีก็เลยดื่มน้ำก่อนคุยกับหงส์ว่าว่าไงท่านพญาหงส์วันนี้ท่านดูมีความสุขจังเลยนะหงส์ก็เลยบอกกับอินทรีว่าแน่นอนอยู่แล้วท่านข้านั้นมีความสุขกับผืนน้ำแห่งนี้ข้าแค่มีความสุขกับการกินหอยปูปลาแค่นี้ข้าก็พอใจแล้วล่ะอินทรีนะครับมองไปมองมาก็เริ่มหมั่นไส้นะครับว่าโอ้งั้นแปลว่าท่านก็แค่ลูกขุนหนูดิวันๆท่านคงแบบว่าอยู่แค่ในที่ของท่านสบายๆไม่ได้ออกไปหากินอะไรยากลำบากตัวของข้านั้นมีความสามารถแต่ข้าจะหาอะไรมากินข้าก็ต้องเหนื่อยออกแรงท่านเนี่ยมีบึงเป็นของท่านเองท่านจะหากินอะไรอยู่ที่แห่งนี้ก็ได้เลยหงส์พอได้ยินอย่างนั้นนะครับนะก็มองแรงไปที่อินทรีแป๊บหนึ่งแล้วก็พูดกับอินทรีว่ามิได้หรอกท่านบึงแห่งนี้อุดมสมบูรณ์ข้าก็แค่โชคดีที่ข้าได้กินหอยปูปลาณที่แห่งนี้อีกอย่างหนึ่งตัวของข้าเองก็เป็นคนมัธยัสถ์ข้าแค่ได้กินหอยปูปลาข้าก็อิ่มพอแล้วว่าแต่ท่านเถิดท่านน่ะไปชอบกินกระต่ายหรือว่าท่านอยากจะกินแต่ของดีๆหรือเปล่าล่ะท่านถึงได้ขวนขวายหาแต่มันเหล่านั้นน่ะนะพอพูดเปิดช่องมาแบบนี้อินทรีได้ทีด่าเลยครับว่าโอ้ยสุดท้ายแล้วมันก็แค่โชคดีที่เกิดมาอยู่ในที่แบบนี้ละเว้ยหงก็เลยพูดตัดบทใส่อินทรีว่ากันก็เชิญท่านไปดอกอินทรีก็เลยบินหนีไปครับนะเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอะไรนะครับนะเจอกับคนพาลไม่ต้องไปต่อปากต่อคำนะครับนะอินทรีนะครับนะก็อย่างที่คุณเห็นว่าเขาเป็นคนปากยังไงนะครับนะมันไม่ใช่เรื่องอยู่แล้วตั้งแต่แรกนะครับนะที่จะมากระแดะกระแหนกับสิ่งที่เรามีและสิ่งที่เราเป็นนะครับนะคนอื่นเขาจะมองยังไงก็เป็นปัญหาของเขานะครับนะ